นิตยสารบังเอิญงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลขเด่น เจ็ด สาม เลขชุดสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด นิตยสารลุ้นเจริญงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สอง หก สี่ เลขชุดสองตัว สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง หกสาม สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขชุดสองตัว สองสาม เข้าสองตัวล่าง เลขร้อยมาลัยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ ห้า แปด เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหก เลขชุดสามตัว แปดเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหก สี่ห้าสอง สามห้าหก ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขเด่น สาม เข้าหลักหน่วยล่าง